ยุบสภา หยุดคุกคามประชาชน แก้รัฐธรรมนูญ สวัสดีครับ
แมงสาบเนี่ยแม่งเอาเสื้อคลุมประชาธิปไตยบังหน้าเขาประกาศตัวเขายืนต่อสู้มันแต่อดีตนู่นว่าอยู่ตรงข้ามกับเผด็จการมาโดยตลอดนะแต่ถ้าเราคิดดีๆนะ ไอ้เหี้ยนี่เจ้าเล่ห์มันใช้เผด็จการเนี่ยนะหนุนหลังมันเลยตลอดเลยนะ บอกว่าตัวเองยืนตรงข้ามกับเผด็จการแต่ทุกครั้งที่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยเพราะว่าเผด็จการหนุนหลังให้นะ ลำพังที่จะตัวเองตั้งรัฐบาลด้วยตัวเองได้ไม่เคยมีสักครั้งแต่มีกองหนุน มีทหารหนุนจริงไหม ใครลองไปคิดดูนะย้อนดูการเมืองไทยนะว่าไอ้แมงสาบเนี่ยแม่งเอาเสื้อคลุมประชาธิปไตยบังหน้าแต่ท้ายสุดจริงๆแล้วมัน แอบเผด็จการมาโดยตลอดเลย มีข่าวปฏิวัติเหรอ ไม่มีใครกล้าปฏิวัติหรอกครับวันนี้จะปฏิวัติง่ายมากเลยครับ นายกปฏิวัติตัวเองอะจบ ไม่ต้องเสียเวลาปฏิวัติเลยก็ประกาศยึดอำนาจเลยว่าตอนนี้กูไม่เอาแล้ว ใช่ไหมกูจะเอาละกูทนไม่ไหวประชาชนด่ากูมากแล้วกูจำเป็นต้องทำฟังเสียงประชาชนครับก็ทำได้นะก็ทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วนี่ใช่ไหม ไม่ต้องเอาทหารมาแอนแนนหรอกก็ ตัวเองก็ประกาศแล้วโอเคกูจะฉีกรัฐธรรมนูญละแก้รัฐธรรมนูญก็คือการฉีกรัฐธรรมนูญนั่นแหละแต่ไม่เอาไง เพราะว่าเดี๋ยวกูจะเสียอำนาจไง วันนี้เฮียยังไม่ด่าเลยดีแล้วเหนื่อยแล้วด่ามากๆใช่ไหม ผมไม่เชื่อหรอกการตั้งคณะกรรมการปาหีแห่งชาติเนี่ย จะแก้ปัญหาอะไรได้ เพราะ ทุกคณะกรรมการไม่เคยมีผลงานเลย เนี่ยไม่รู้ไม่เคยมีข้อสรุปเลยนะครับใช่ไหมมีไม่รู้กี่คณะกรรมการที่ตั้งกันมาเนี่ยคณะกรรมการปองดองคณะกรรมการปฏิรูปการเมืองคณะกรรมการแก้รัฐธรรมนูญคณะกรรมการแก้โควิดถามให้แก้โควิดเนี่ยขี้โม้จังเลยเฮียนะครับ ไม่ได้ฝีมือรัฐบาลนะมันเป็นฝีมือประชาชนนะที่ให้ความร่วมมือนะแล้วก็อดทนยอมกักตัวอยู่บ้านจำได้ไหม เราถูกกักตัวอยู่บ้าน1 เดือนนะ ใช่ไหม มันเป็นฝีมือของประชาชน แต่รัฐบาลเนี่ยมึงก็ทำ โควิดระบาดแต่ประชาชนร่วมมือกันนะมึงอย่าโม้ไอ้เหี้ยคุยเหลือเกินว่าเนี่ยรัฐบาลเนี่ยนะ ผลงานการปราบโควิด มึงเนี่ยทำให้โควิดระบาดไอ้ชิบหาย แต่ประชาชนเนี่ยเขาร่วมมือกัน ยอมทนกักตัวอยู่บ้านเป็นเดือนๆจริงไหม อันนี้มันผลงานของประชาชน ไม่ใช่ผลงานรัฐบาลเลยเราอยู่ก็ยังมีความสุขแต่รัฐบาลดำเนินนโยบายผิดพลาดใช่ไหมปล่อยให้มีการจัดชกมวยมี หลายครั้งนะรัฐบาลอย่างนั้นน่ะที่ทำให้โควิดระบาดแต่ที่เราปราบโควิดได้เนี่ยมันเป็นฝีมือประชาชนนะ ถ้าประชาชนไม่ให้ความร่วมมือนะไม่ใส่หน้ากากนะไม่มีหน้ากากขายกูยังตัดหน้ากากใช้กันเองเลย นะฉะนั้นเลิกโม้ทีไอ้ส้นตีนกูรำคาญ แม่งโม้เนี่ยผลงานรัฐบาลปราบโควิดอยู่มาพ่อมึงไอ้เหี้ยรัฐบาลไม่ทำส้นตีนอะไรเลย มีแต่ฉวยโอกาสหน้ากากก็ขาดตลาดหมอเหมอเดือดร้อนไปหมดอ่ะชาวบ้านต้องมาช่วยระดมเงินหาซื้อเครื่องอะไรให้ใช่ไหมครับรัฐบาลไม่ทำเหี้ยอะไรเลยแล้วจะมาบอกว่าเป็นผลงานรัฐบาลถุยไอ้เหี้ย ล่าสุดก็นักบินอียิปต์เข้ามากับฝีมือรัฐบาลแล้วป่ะล่ะ มีพวก VIP เข้ามากับรัฐบาลหรือเปล่ารัฐบาลเป็นคนปล่อยเข้ามาทางนั้นเนี่ยประชาชนไทยไม่เคยมีใครหรอกที่ไปเอาโควิดเข้ามา มีแต่รัฐบาลเนี่ยปล่อยโควิดเข้ามานะที่โควิดไม่ระบาดเพราะประชาชนช่วยกันกาดไม่เคยตกไอ้ที่กาดตกทั้งหลายแหล่รัฐบาลนะงั้นไอ้ส้นตีน โม้อยู่ได้กูละรำคาญหลายทีแล้วนะถ้าอยู่ใกล้ๆบอกมึงหุบปากได้ไหมไอ้ที่โควิดไม่ระบาดมันเกิดจากประชาชนยอมชัตดาวน์ถ้าลองแล้วประชาชนไม่ยอมเนี่ยรัฐบาลจะมีน้ำยาอะไรกูจะเปิดร้านกูจะเปิดผับเปิดบาร์กูจะทำทุกอย่างเหมือนที่อเมริกาทำก็คุมไม่อยู่นะ แต่เป็นเพราะประชาชนเขายอมเขากลัวตายว่าถ้าเกิดประชาชนไม่ช่วยกันแล้วเกิดมีการระบาดขึ้นมาแล้วรัฐบาลแบบนี้นะกูว่าแม่งตายเป็นเบื่อ ใช่ไหม แม่งเงื้องะงะไอ้เหี้ยโควิดระบาดยังเสือกส่งหน้ากากไปขายอีกเห็นไหมหน้ากากขาดตลาดชาวบ้านต้องช่วยกันทำหน้ากาก แล้วมันทำเหี้ยอะไร เอาแค่งบไปตั้งกี่ร้อยล้านที่ไปสอนคนทำหน้ากากไหนอะไหนอะที่ไปสอนทำคนทำหน้ากากต้องมีการฝึกอบรมหน้ากากส้นตีนไอ้สุดถมถุยเหี้ยไอ้ทำหน้ากากมึงถ่ายคลิปลง YouTube ชาวบ้านใครอยากทำก็ไปเปิดทำตามก็ได้แล้วจะต้องมีการเปิดอบรมกันทำหน้ากากโอ้ยเหี้ยหาเรื่องแดกงบกันทั้งนั้น เห็นไหมหน้ากากขาดตลาดแต่เสือกมีส่งออกเนี่ยฝีมือมึงนี่แหละฝีมือมึง มึงหัดพูดซะมากดีว่าประเทศนี้นะถ้าประชาชนไม่แข็งแรงนะแม่ง เละไปแล้ว กูนี่แม่งทนอยู่บ้านเป็นเดือนๆไอ้เหี้ยไปไหนก็ไม่ได้ใช่ไหมจำได้ไหมพวกเราเคยอย่าลืมนะว่าไอ้ที่รัฐบาลมันโม้นะ ว่ามึงปราบโควิดกูต่างหากไอ้สัตว์นะนอนอยู่ในบ้านเป็นเดือนๆไปไหนไม่ได้เนี่ยจำได้ไหม แล้วยังเสือกจะบอกว่าอ๋อเป็นผลงานของรัฐบาล ถุย หน้าด้าน วันนี้มึงมีอย่างเดียวประกาศพรกฉุกเฉินน่ะผลงานของมึงเนี่ย จนป่านนี้ยังฉุกเฉินอยู่เลย ฉุกเฉินพ่องในสัตว์แม่งเป็น 6-7 เดือนแล้วฉุกเฉินนะยังฉุกเฉินอยู่เลยนะยังใช้พรกฉุกเฉินอยู่เลยนะมันฉุกเฉินยังไงวะมันระบาดมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วยังนี้ยังฉุกเฉินอยู่เลยนะ นี่จะสิ้นปีอยู่แล้วนะยังฉุกเฉินอยู่เลยเหี้ย นี่เหรอฝีมือมึงอ่ะ เก่งอย่างเดียวคือใช้กฎหมายกฎกบาลไม่ได้เคยใช้ฝีมือเลยนะ เศรษฐกิจพังพินาศยังเสือกมาขี้โม้ว่าผลงานของรัฐบาลนะโอ้ ถึงบอกไงมึงส่งตัวแทนมาเลยมาเจอกูได้เลยนะรับรองได้กูจะต้อนให้เป็นหมูเลยนะนี่ต่ออีกแล้วใช่ไหม ต่อพอเราเฉยๆนะครับ ไอสัตว์มึงก็ออกเป็นกฎหมายปกติแม่งมาเลยจะได้จบไม่ต้องมานั่งคอยต่อเสียเวลา มันไม่เคยพูดว่าโรงงานปิดไปกี่โรงงานย้ายฐานการผลิตไปกี่โรงงานเจ๊งไปกี่บริษัท ตกงานไปกี่คนไม่เคยพูดเลยกูคุมโควิดอยู่มึงพูดแค่นี้แหละไอ้เหี้ยแต่ว่ามึงรู้ว่าต้นทุนมึงการคุมโควิดมึงอะแม่งแพงมากนะการที่รัฐบาลคุมโควิดอยู่นี่เราใช้ต้องแลกด้วยครับแลกด้วยโรงงานอุตสาหกรรมไม่รู้กี่แห่งที่ต้องปิดตัวลง แลกด้วยจำนวนคนตกงานไม่รู้กี่แสนคน แลกด้วยการนักลงทุนย้ายประเทศ แลกด้วยอนาคตของไม่รู้กี่คน ดังนั้นอย่ามาโม้อีกนะอย่าให้โม้ได้ยินนะไอ้หน้าเหี้ยโม้อยู่ได้กูโคตรรำคาญเลย ตอนนี้ว่า ภูเก็ตถ้าจะเป็นเมืองร้างนะผมเห็นมีบางคนนะมาไล่ผมนะไล่ผมออกจากแผ่นดินไทยนะ เพราะว่าผมไปเชียร์เด็กไล่ผมออกจากแผ่นดินไทย ทั้งที่ผมเกิดประเทศนี้ ผมพูดปกป้องผลประโยชน์ประเทศนี้แล้วมึงก็ยัดข้อหาว่ากูไม่รักสถาบันเมื่อไม่รักสถาบันก็อย่าอยู่แผ่นดินพ่อนะ มึงรู้ว่า แผ่นดินพ่อไงนะตอนนี้นะเป็นของจีนไปแล้วเท่าไหร่ เป็นของฝรั่งไปแล้วเท่าไหร่ รู้ไหมรู้ไว้ซะด้วยนะ มึงอย่ามาไล่คนไทยออกนอกประเทศนี้เลยครับกูเกิดที่นี่กูรักที่นี่อยู่แล้วมึงอย่ามาบอกกูไม่รักแผ่นดินนะแต่วันนี้แผ่นดินไทยถูกต่างชาติฮุบไปเท่าไหร่แล้วมึงรู้กันหรือเปล่ามึงรักนะมึงไปไล่เดี๋ยวนี้แผ่นดินไทยมึงรู้ไหมว่ามันมีข้าราชการร่วมมือกับมีนอมินีถือครองหมู่บ้าน ทั้งหมู่บ้านคอนโดทั้งคอนโด สวนทั้งสวน นาทั้งแปลงตอนนี้เป็นของต่างชาติมึงรู้หรือเปล่ามึงควรจะไปไล่พวกนั้นมากกว่าที่จะมาไล่กู บ้านกูก็ซื้อเองกูเป็นคนไทยกูเกิดที่นี่ แต่มึงจะไล่กูเพียงเพราะกูคิดไม่ตรงกับมึงแต่มึงไม่รู้แล้วว่าวันนี้ประเทศมึงเนี่ยกำลังถูกต่างชาติฮุบอยู่ทุกวันทุกวันน่ะมึงเคยรู้ไหมรัฐบาลเคยสนใจไหม ลำพังไอ้พวกนอมินีถือแผ่นดินไทยเนี่ยก็เยอะพอแล้วนะ ยังมีการรัฐบาลให้เช่าอย่างถูกกฎหมาย99 ปีเมื่อกี้ดู99 ปี ให้คนให้เช่าเนี่ยแม่งตายห่าไปแล้ว แม่งตายไปเกิดใหม่3 รอบแล้ว สัญญาเช่ายังไม่จบเลยไอ้คนเช่าเนี่ยแม่งตายจนลูกแม่งออกหลานออกเหลนออกโหลนแล้วนะมึงว่า99 ปีมันนานไหม ดังนั้นมึงอย่ามาไล่คนไทยออกนอกประเทศเลยมึงไปดูเลยวันนี้ต่างชาติกำลังฮุบแผ่นดินพ่อมึงเนี่ย พวกมึงมีอย่างเดียวคือโหนใครคิดต่างแม่งชังชาติ มึงไม่ชอบประเทศนี้ประเทศนี้ไม่ดีมึงก็ไปอยู่ประเทศอื่นเลยไล่กูจังเลยนะแต่มึงไม่เคยคิดจะปกป้องแผ่นดินเลยที่จะกูแหกปากไวๆเสี่ยงคุกเสี่ยงตีนอยู่เนี่ยทุกวันเนี่ยนะ วันนี้กูไปดูสมุทรสาครเนี่ย กูนึกกูไปเที่ยวลานกุ้ง ใช่ไหม กูเข้าไปบางที่เนี่ยไอ้ห่าแม่งไม่คุยไทยกูเลยเว้ยเฮ้ยเป็นเมืองไปแล้วนะครับนะวันนี้เราถูกต่างด้าวยึดไปไม่รู้กี่พื้นที่แล้ว ยังสึกจะไล่คนไทยอีกนะไอ้เหี้ย นะเลอะเทอะ นะพวกมึงไม่มีอะไรนอกจากการโหน แล้วก็สถาปนาตนเองว่ากูเนี่ยคือคนรักชาติ อีนักร้องเนี่ยนะโอ้ เห็นหน้าแม่งแล้วโอ้ ผลงานมันไม่มีต้องอาศัยโหนนะ ดาราตกกระป๋องอ่ะ โอ้โหจะตีหนึ่งแล้วพี่น้อง นะได้เวลานอนดีกว่า พรุ่งนี้ผมจะต้องไปโรงพักไปจ่ายค่าปรับ <laughs> ตามหมายเรียกก็ขอเลื่อนเข้ามาเป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเสียคำพูดนะครับ ต้องไป จ่ายค่าปรับ โอเคครับคืนนี้ทุกท่านฝันดีราตรีสวัสดิ์พบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
กดติดตามและกดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาด